นางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA นายมานะคำจันทร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายมานะคำจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันอายุ 31 ปี อายุราชการ 1 ปี 10 เดือน วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี การจัดทำ การพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งครูผู้ช่วย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันกับผู้บังคับบัญชา ไว้ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ตามมาตรฐานและตำแหน่ง 1. ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด มีชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบไปด้วยวิชาคณิตศาสตร์โปรแอคทีฟจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารโดยใช้โปรแกรมจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน โดยการบูรณาการ และเชื่อมโยงกลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และลูกเสือเนตรนารีจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าและคณะครู มีการเรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการ PLC ศึกษาและทำความเข้าใจ จุดมุ่งหมายหรือเป้าประสงค์ของโรงเรียน ศึกษาทำความเข้าใจองค์ประกอบของหลักสูตร ฐานสมรรถนะผลลัพธ์ที่พึงประสงค์จากการเรียนรู้สมรรถนะการเรียนรู้ โครงสร้างการจัดขอบข่ายการเรียนรู้การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแนวทางการวัดและประเมินผล การออกแบบหน่วยเรียนรู้ คณิตศาสตร์ Proactive โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ กำหนดชื่อหน่วย จากนั้นมีการวิเคราะห์ว่าหน่วยที่เรียนนั้นเชื่อมโยงกับปัญหาชีวิตจริงของผู้เรียนอย่างไร กำหนดเป้าหมายของการจัดกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ตามเรื่องที่ต้องได้รับการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์สมรรถนะเฉพาะของหน่วย ออกแบบเค้าโครงปฏิทิน ให้เห็นภาพกระบวนการเรียนทั้งหน่วย และเห็นความเชื่อมโยงของกิจกรรมตามขั้นตอน ชงเชื่อม
ใช่
สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ใช้สื่อและสถานการณ์ที่เอื้อให้เกิดการเรียนรู้ และสามารถประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียน สื่อและสถานการณ์การเรียนรู้ ต้องมีความร่วมสมัย มีความหลากหลาย ตามความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผล จากการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน การทำงานกลุ่ม การสื่อสารด้วยสัญลักษณ์ ภาษาคณิตศาสตร์ และนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในห้องเรียนได้ ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ครูให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนได้ประเมินข้อติดขัดของตนเอง และหาแนวทางแก้ไข และชื่นชมให้กำลังใจกับความพยายามของผู้เรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างสนามพลังบวก การใช้จิตวิทยาเชิงบวก การใช้กิจกรรมจิตศึกษา และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา รายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครอง และผู้เรียนรับทราบผลการพัฒนา และความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดย วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ตามสภาพจริง การปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันออกแบบกระบวนการเรียนรู้คณิตศาสตร์ Proactive ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีการสื่อสาร และประสานงานกับผู้ปกครองผ่านแชทไลน์กลุ่ม ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้วยการอบรมเกี่ยวกับเทคนิค วิธีการสอนคณิตศาสตร์ Proactive ร่วมกันในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้คณิตศาสตร์ Proactive ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ และสร้างข้อสรุปเชิงหลักการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้รูปแบบการสอนคณิตศาสตร์ Proactive ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ถึงภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยโรงเรียนบ้านโก ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะโรงเรียนบ้านโกที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียน เป็นนักเรียนรู้ มีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. สร้างและพัฒนาหลักสูตร 2. ออกแบบหน่วยการเรียนรู้คณิตศาสตร์ Proactive มีการจัดกิจกรรมตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นเช็คอินขั้นสอนชงเชื่อมใช้และขั้นสรุป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 จำนวน 1 ห้อง ทั้งหมด 22 คน ได้รับการจัดการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ Proactive 100%เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 1 100%เกิดหลักฐานความฉลาดรู้ที่มีพื้นฐานด้านการอ่าน และความเข้าใจเชิงหลักการคณิตศาสตร์
7 บวก 2 เท่ากับ 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 1 บวก 4 เท่ากับ 5 5 บวก 5 เท่ากับ 10 โจทย์ที่ 1 25 บวก 19 เท่ากับอะไรไม่รู้ โจทย์ที่ 1 25 บวก 19 เท่า อะไรไม่รู้
จากโจทย์ที่1นะครับที่พี่ข้าวฟ่างให้มาลองทบทวนโจทย์ไปพร้อมกันครับโจทย์มีอยู่ว่า
25
25 บวก
บวก 19 เท่ากับอะไรไม่รู
19เท่า อะไร ไม่รู้
้
ตัวแรกครับ25ลองตรวจสอบไปพร้อมกันสิครับ
4
10
20 21 22 23 24 25
และ กับอีกฝั่งนึงคือเท่าไหร่ครับ
19
19ลองตรวจสอบว่า19จริงไหมครับ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
ให้พี่ๆได้เขียนเป็นอะไรต่อไปครับ เป็นอะไรครับประโยคสัญ
ประโยคสัญ
ลักษณ์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าเขียนอย่างไร
ลักษณ์
ขอพี่อาสาคนหนึ่งนะครับที่มาเขียนเชิญครับ พี่สาธุนะครับเชิญพี่สาธุครับ
วิธีคิดเอา5กับ9มาบวกกันเป็นที่หน่วยจิ๋ว เอา9ไว้ในใจแล้วลุกขึ้นมา5 9แล้วก็10แล้วก็11แล้วก็12แล้วก็13แล้วก็14ก็เอาที่แทน0มาบวกกันได้1แล้วก็ได้10แล้วก็เอาที่แทน0มาบวกกัน คำตอบ40
ประโยชน์สัญลักษณ์ 34 บวก 49 เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ วิธีคิด เอาพี่หน่วยจิ๋วมาบวกกับพี่หน่วยจิ๋ว นั่นก็คือ 4 กับ 9 4 กับ 9 บวกกันได้ 13 แล้วก็เอาพี่แท่ง10มาบวกกับพี่แท่ง10นั่นก็คือ4กับ3ได้7แล้วเอาพี่แท่ง10มาบวกกับพี่แท่ง10อีกนั่นก็คือ1กับ7 1บวก7ได้8แล้วเลข3ที่อยู่ด้านหลังเลข1นั้นไม่มีพี่จิ๋วตัวไหนที่จะบวกได้แล้วก็ลากเส้นลงมาแล้วก็เขียนเลข3คำตอบคือ83